Let's go.
โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาสู่ยามเช้านะครับของการปั่นนะครับเขื่อนลำปาวนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าที่มี นักปั่นนะครับ ทั่วประเทศนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะเราเสือภูกระแตจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็มาร่วมนะครับทั้งหมด 15 ท่านนะครับ นี้ก็ ทริปนี้เขาบอกว่านักปั่นมากกว่า 500 คันนะครับ ทั่วประเทศ อันนี้เขาก็จะมีเขาเรียกว่านะครับ จุดที่ให้เราหรือว่าให้นักปั่นนะครับนำจักรยานของตัวเองนะครับ มา จอดนะครับเขาก็จะมีราวเหล็กนะครับ แล้วก็ราวไม้ไผ่นะครับทำไว้ให้เพื่อ จะให้ นักปั่นที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ได้นำจักรยานของตัวเองนะครับ ไปจอดไว้นะครับ ใน ตอนที่เราทำพิธีเปิดนะก่อนที่เราจะปั่น นะครับออกไปนะครับ นอกจากตรงนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของ ร้านค้านะครับที่เขาได้มาร่วมนะครับ เพื่อจำหน่ายให้กับ นักปั่น นี่นะครับ
มาแล้วเสือภูกระแต
นี่ ของผมล่ะ
ฮะ
รถผมล่ะ
ไม่รู้เอายังไม่มีคนจูงมาเหรอ
อ่ะโอเค นี่ก็เป็นจักรยานที่ทางร้านค้าเขาเอามาขายนะครับ ก็มีตั้งแต่ราคา 20,000 ถึง 10,000 ประมาณ อันนี้มี 4,500 ด้วย อันนี้มี 14,000 ตัวนี้สวยครับ เป็นโครงคาร์บอนทั้งหมดเลย โครงคาร์บอนทั้งหมดนะครับ มี 14,000 15,000 18,000 19,000 25,000 นะ สวยๆทั้งนั้นเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเอารถเราก่อนนะครับ
หมดแล้วพอจะที่หาคน
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีธุรกิจศรีเกษมค่ะ เลขานุการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย สภาผู้แทนราษฎรค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ มาณที่นี้ด้วย 54 นะคะ354แถว 2 เลยค่ะ แจ้งได้เลย แล้วก็ให้ทุกท่านนะคะ ได้นำบัตรประชาชนค่ะมารับด้วยตัวเองนะคะ
ตอนนี้นะครับก็ใกล้จะถึงเวลาปล่อยตัวแล้วนะครับ ก็คือเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นจุดที่ปล่อยตัว
บริเวณสันเขื่อนนะคะอาคารโดมตรงนั้นเลย
นะครับ ก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับ
นะคะให้กับพี่ๆนัก
เพื่อจะปั่นไปตามเส้นทางที่เขาได้กำหนดไว้นะครับ 60 กิโลเมตรนะครับ นี่คือบรรยากาศการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการปั่นนะครับ
ขอให้นักกีฬาจักรยานทุกท่านนะครับนำจักรยานเข้าสู่ หอรัดเลยนะครับใน
การปั่นเที่ยวเพลิน ชมเขื่อนลำปาวนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ค่ะ โดยการผลักดันงบประมาณจากท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1 จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านวิรัตพิมพนิชและ
แม่ดองดูแลแม่ดอง
เราจะมาฟังเสียงสัญญาณนะคะนับจาก 5 นะคะนับจาก 5 นะคะ 5 4 3 2 1
<laughs> ครับวันนี้เราอยู่ที่เขื่อนลำปาวนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ งานปั่น ชมเขื่อน นะครับ สวยงามมากครับ ตอนนี้อยู่บนสันเขื่อนนะ ทั้งหมด500 คันนะครับ พันคันป่ะ <laughs> ทั้งหมด1,000 คันนะ นี่ครับ เป็นแถว ดูด้านหน้าดูด้านหน้า นู่นครับ โอ้อย่างสวยยังงอขึ้นไป โอเค ไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
ขอเสียงคนเหงาหน่อยจ้า
ระวังระวังระวัง
อันนี้คือเหงาแล้วใช่ไหมคะ มีเธอเป็นเสียงเพลง ในใจ แต่ถ้า
มีเฟืองมีเฟือง ขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อย คุณลุงหันหน้ามาหน่อยครับ นิดนึง โอเค คุณแต่ชิดขวาหน่อยครับ ชิดขวา ชิดขวา
คุณเล็กชิดเข้ามาให้แปมถ่ายวิดีโอ ชิดขวาหน่อยค่ะ ขอทางซ้ายหน่อยค่ะ ขออนุญาตแซงซ้ายหน่อยค่ะ
ครับ ไป
ยาวไป ยาวไป หัวโจกอยู่นี่ เย้ เย้ ระวังหลุมนะครับ ระวังหลุมข้างหน้า
โอ้ ถนนคือเสี่ยงครับวะ เสี่ยงขนาดเลย
จะเป็นหัวลากเนี่ย ตามมา